แม่ค่ะตอนนี้บทบาทกรรมการหลายเวทีจังเลยค่ะ
ก็ติดต่อมาอีกสองค่ะ
อืม
เป็นเวทีระดับประเทศหมด
อืม
ก็วิ่งรับงาน วิ่งรับงานเป็นคณะกรรมการ องค์การนางงาม
พอเวลาวิ่งหลายๆเวทีแล้วมันเป็นปัญหาไหมคะแม่
ก็มี <laughs> ถ่ายอยู่แม่ เออ ก็มี มีแหละ มีโทรมาว่าไปทำเวทีนั้นเวทีนู้นเวทีนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบว่าเฮ้ย อะไรวะ
อืม
ต้นสังกัดฉันก็ทีวีพูลนะ เออฉันก็เจ้านายฉันก็ให้ไปนะเพราะเดี๋ยวฉันจะมีรายการเกี่ยวกับนางงามแล้วทำไมฉันไปไม่ได้วะ
อ่า อ่า
ก็เลยงงแล้วก็งานล่าสุด Miss Universe ก็ทางทีวีพูลเขาก็รับงานให้อ่ะเออ
อืม
ผ่านทีวีพูลหมดเลยอ่ะ เออ ก็เลยงงว่า เพื่อ
อืม
โทรมาเพื่อ เออ
เรารู้สึกยังไงตอนที่เขาโทรมาหรือแบบอธิบายให้เขาเข้าใจไหมแม่
ก็เขาเป็นเบอร์แปลกๆ น้องที่ทีวีพูลมันก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีเบอร์แปลกๆโทรหา ปกติเราไม่ค่อยรับสายใคร เพราะว่าเราจะรับแต่ไลน์ เพราะไลน์ก็จะเป็นพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนกันนั่นแหละ เราก็จะรู้จักกันไง พอเป็นเบอร์แปลกๆ แล้ววันนั้นเราก็รู้ว่า เราก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเวทีเนาะไม่ต้องเอ่ยชื่อเวที
อืมอืมค่ะ
ก็คงจะมีการ record เสียงอะ
อืม
แล้วพอเรารู้เพราะมันเงียบผิดปกติ
เออ
<laughs> มีการ record เสียงแล้วก็ แล้วก็ถามนู่นถามนี่ว่ามาทำเวทีนั้นเหรอเวทีอะไรอย่างนี้เราก็แบบว่าเอาก็ต้องทำสิ เพราะว่าคนที่รับงานให้เราคือทีวีพูลอ่ะ
อืม
เออ เจ้านายเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีรายการเกี่ยวกับนางงามให้เต๋าทำเราก็ต้องรับงานผ่านทางเจ้านายอ่ะเออ แล้วแต่ว่าที่มันเสียใจคือเอาไปโพสต์บอกว่าเราไปรับเศษเงิน
เออ
อืม รับเศษงงเศษเงินอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยรับนะคะ เศษเงินรับแต่เงินก้อนค่ะอืม
งั้นแสดงว่าสิ่งที่เราได้คุยไปบอกไปก็คือเหมือนเหมือนทางเขาไม่ได้เข้าใจ
ก็คงจะไม่เข้าใจอะค่ะเพราะเราบอกแล้วว่าเราไม่เคยรับเศษเงินนะคะ แล้วก็เราไม่ดูถูกเศษเงินด้วย เราเป็นสื่อมวลชนเราอยู่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ทุกคนเนี่ยนะมันมีค่าใช้จ่ายหมดนะคะ เดินออกจากบ้านเนี่ยเราไม่ได้แก้ผ้าออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้รถนะคะ ขับรถไปแล้วก็ต้องถ้าเกิดเขามีให้เป็นค่าน้ำมันรถเราก็รับได้มันไม่ผิดอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าเรามารับเศษงงเศษเงินน่ะพี่ว่ามันก็แรงเกินไปสำหรับการที่ไปดูถูกสื่อมวลชนอย่างพวกเรา พี่ว่ามันไม่โอเคอ่ะ พี่ว่าไม่น่ารักเลยอ่ะการพูด
มันดูมันดูจำกัดไปไหมคะแม่ว่าจะต้องแบบแค่เวทีเดียวไม่สามารถไปหลายๆเวทีได้
มันก็มันก็ดูจำกัดตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว มันโดนมาหลายครั้งแล้ว มันโดนมาหลายครั้งแล้ว เรื่องเรื่องบอกว่าไปรับงงรับเงินจริงๆแล้ว บางเวทีก็ไม่ได้เงินนะ บางเวทีที่ไปไปช่วยเขาด้วยด้วยใจนะ แต่เขาไม่เข้าใจ
อืม
แต่เขาไม่เป็นไรหรอกค่ะคนเราพี่น้องกันก็ แล้วแต่เขาจะคิดแล้วกันว่า ว่ายังไง แต่พี่จะเป็นคนจะไม่ดูถูกเงินนะ
อืม
เงินมากเงินน้อยก็คือเงิน เพราะว่าพี่มีหมาพิการมีแมวพิการนะครับ เพราะฉะนั้นนะพี่ยังต้องเลี้ยงอีกเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะว่าอะไรก็ว่าไปพี่ไม่สนใจค่ะ
จะมีโอกาสโทรเคลียร์ใจ
อ๋อไม่ไม่เขาโทรมาแล้วเขาเพิ่งโทรมา
ค่ะ
อืม
เออเขา
พี่เต๋าไงอย่างที่พี่เต๋าได้บอกไปว่าเดี๋ยวพี่เต๋าจะต้องมีรายการที่ทำเกี่ยวกับนางงามอย่างนี้มันจะ สามารถร่วมงานหรือเราจะสามารถทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ
อันไหนที่ทำแล้วสบายใจทำอันไหนที่ทำแล้วไม่สบายใจแล้วต้องถูกบีบบังคับให้ชื่นชมอย่างเดียวก็ไม่ทำ
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนที่ต้องพูดจาตรงไปตรงมาดีก็ต้องบอกว่าดีสวยก็ต้องบอกว่าสวยห่วยก็ต้องบอกว่าห่วยแต่ถ้าเกิดจะมาให้เราแบบว่าลูกยอ ห้าพัน เมตรอ่าลูกยอ ห้าพัน เมตรเม็ดมั่นอีกสี่ร้อยเมตรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แนวเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำแล้วสบายใจทำถ้าทำแล้วไม่สบายใจก็ตัดสินใจว่าไม่ทำจบแค่นั้น
อืม สบายใจถ้าเกิดจะทำคือสามารถทำได้ทุกเวทีไม่ได้จำกัดอยู่แล้ว
ทำได้ทุกเวทีแต่ถามว่าจะให้มาไหมก็ต้องเชิญ
อืม
อืม
เพราะว่าอย่างเวทีทุกทุกเวทีในประเทศไทยเขาเชิญเราหมด
เขาก็ติดต่อเรามา
เขาติดต่อเขาเชิญเขาเชิญผ่านทางมาทางทีวีพูนะคะหรืออาจจะมาทางไลน์เราโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่มีบางเวทีที่เรารักมากๆเขาไม่เคยเชิญเราเลยอ่ะเออแล้วจะให้เราทำไงอ่ะ
อ่า อ่า
เขาไม่เคยเชิญนะ พี่ไปพี่ไม่เคยถูกเชิญนะ
อ่า
เออแล้วบางทีไปเอาบัตรเขาก็ดูถูกดูแคลนสื่อมวลชนตัวเล็กๆอย่างเราเราก็พูดยังไงก็ไม่ไปดีกว่า
แล้วเราก็ทำข่าวเขาตลอดใช่ไหมคะ
โอ้อวยไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว อวยจะไม่รู้จะอวยยังไงแล้วบางทีเราทำปีแค่สองคลิปแต่อีกเก้าสิบกว่าคลิปอวยไม่รู้จะอวยยังไงก็มันมันก็ไม่มีความหมายหรอกคนเราอ่ะอืม
ณวันนี้ลำบากใจไหมคะแม่ถ้าสมมติว่าแบบเออมันไม่เข้าใจกับเขา
อ๋อเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวเขาก็คิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเราเนี่ยนะมันไม่ได้มีเวทีเดียวในโลกมันมีเป็นพันเป็นหมื่นเวทีในประเทศไทยเวทีหมาเวทีแมวก็ประกวดได้ถ้ามาห้ามเราไปไปทั้งหมดก็คงห้ามไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเกิดจากเวทีนางงาม เราดูนางงามมาตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามให้เราดูเวทีใดเวทีหนึ่งไม่ได้เด็ดขาดค่ะมันก็ต้องดูทุกเวทีอะค่ะ
ก็ยังยืนยันว่าเราจะ ไปทุกเวทีที่เขาเชิญเราแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็พูดทุกเวที
ถูกต้องถูกต้องอ่ะเวทีไหนเชิญก็จะวิเคราะห์แล้วก็จะบอกซึ่งมันติดต่อมาแล้วอีกสองเวทีเป็นเวทีระดับโลกด้วยแล้วก็เวทีไหนไม่เชิญก็ไม่ไปแล้วแล้วก็จะไม่พูดถึงด้วย
แต่แต่เราในฐานะที่เราไปนั่งเป็นกรรมการเราก็ทำในแค่ส่วนของหน้าที่เราเราไม่ได้มีพาดพิงถึงเวทีอื่น
ไปหน้าที่กรรมการอย่างเดียวแล้วไปในตัวแทนของทีวีพูเพราะว่าเวลาคนเขาประกาศแล้วเขาเขาเขาไม่ได้ประกาศชื่อจริงนามสกุลจริงเราเขาประกาศเต๋าทีวีพู
อืม
เราไปในตัวแทนของทีวีพูเพราะฉะนั้นเนี่ย จะคิดอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าที่เสียใจก็คือ ก็ไม่เสียใจเพราะเราไม่ได้รับเงินเขาก็บอกว่าเราไปรับเศษเงิน ใช้คำนี้เลยแล้วโพสต์ว่าเรามันก็ค่อนข้างที่จะแรงสำหรับสื่อมวลชนอะนะคะคนเราทำสื่อมวลชนมันเนี่ยน้องมาตั้งแต่กี่โมงอะถ้าเขาบอกว่าน้องรับเศษเงินน้องจะรู้สึกยังไงอะ เออพี่ว่าหลายคนเขาอาจจะอดทนแต่หลายคนก็คงจะทนไม่ไหวนะคะอืม